สวัสดีครับ มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วบ้านนะครับ ปลูกเองเลี้ยงเอง ไว้กินเอง สะอาดปลอดภัยประหยัดครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมความ สำเร็จของการปลูกฝรั่งกิมจูครับ อัปเดตความคืบหน้าของการเจริญเติบโตของเขาหน่อยครับ มาดูกันว่าที่เราปลูกกิมจูไว้ในสนามข้างบ้าน เมื่อสองเดือนที่แล้วครับ ว่าเขาเติบโตไปถึงไหนแล้วมาดูกันครับกิมจูต้นนี้ครับ เราได้มาจากกิ่งตอน ต้นหลังบ้าน เราตอนมาแล้วเราก็ชำในถุงดำครับเลี้ยงรากเขา ได้ระยะหนึ่ง เราก็เอามาลงปลูกข้างๆกับต้นน้อยนา วันนี้ เขา ออกดอกแล้วนะครับ เราก็ต้องลุ้นกันประสบการณ์ที่ผ่านมา ช่วงก่อนที่เขาจะออกดอก ถ้าเราให้ปุ๋ยเขาไม่ถึง ดอกก็จะร่วง แล้วก็จะไม่ติดผล งวดนี้เราดูแลโคนเขา โดยให้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยละลายช้า รวมทั้ง รดน้ำ ดูแลเขาเป็นอย่างดี ครั้งนี้น่าจะไม่ผิดหวังครับสำคัญอย่างหนึ่งนะครับก็คือการดูแล ใบแล้วก็ช่วงเขาติดดอกใหม่ๆ ก็คือการ ดูแลแมลงการดูแลแมลงนี้สำคัญครับเพราะว่าดอกกำลังจะบานนี้ถ้าเขาเจาะเข้าไปทำลายแล้ว เรียบร้อยครับ จะไม่ติดช่วงยังไม่บานนี้เราก็ฉีด ได้แต่ถ้าเผื่อเขาบานแล้วงี้เราก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแมลงภู่นะครับที่เขาจะมา ผสมเกสรให้ เราก็ดูแลเรื่องยอดเรื่องใบอ่อนให้สำหรับน้ำยาที่เราเอาไว้ดูแล เรื่องแมลงของต้นฝรั่งกิมจูก็คือ น้ำยาน้ำหมักชีวภาพผสมกับ ขี้เถ้า หมักค้างคืนแล้วก็กรองเอาน้ำใสๆมาผสมกับน้ำยาล้างจานอีกทีหนึ่ง เอาไว้เพื่อที่จะดูแลฉีดพ่นยอดอ่อนๆนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ฉีดดอกที่บาน ที่เราผสมน้ำยาล้างจานเข้าไปนะครับก็เพื่อที่จะ ลดแรงตึงผิวเพราะว่าใบไม้นี่จะมีความตึงผิวอยู่ น้ำยาล้างจานก็จะมีสารลดแรงตึงผิวก็จะทำให้น้ำยาเปียกใบฝรั่งกิมจูของเราได้ง่ายขึ้น ก็จะซึมเข้าไปดูแล ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านที่มีพื้นที่บ้านจำกัด เราก็ใช้โคน ที่เป็นพื้นที่ว่างลักษณะนี้นะครับ ปลูกกล้าอย่างผมเอาเม็ดพริกมาโรยเขาก็จะขึ้น ปลูกต้นกล้า ลำไยมะละกอ เมื่อเขาโตแล้วเราค่อยเอาออกไปปลูก เราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ทับซ้อนกันได้ รดน้ำใส่ปุ๋ยก็เป็นประโยชน์กับต้นไม้หลักของเราก็คือต้นน้อยหนาแล้วก็ต้นกิมจู นี่คือการใช้พื้นที่ที่ทับซ้อนกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็เป็นข้อแนะนำจากเกษตรในรั้วบ้านชาแนลครับ ดอกเขาที่บานนี่นะครับเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแมลง ที่จะมาผสมเกสรให้ เราเพียงแค่ดูแลให้ปุ๋ย แต่ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ปล่อยให้เขา เติบโตนะครับการให้ปุ๋ยเราก็ให้ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าให้ช่วงนี้อาจจะมีการช็อกเกิดขึ้นเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในรั้วรอบบ้านนะครับ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้ก็นำเสนอเรื่อง อัปเดตต้นฝรั่งกิมจูของเราออกดอกแล้วให้ทุกท่านได้รับทราบกัน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ